โหอะไรเนี่ยพี่ ยาวจังอะ
โนอารู้ไหมทำไมสาหร่ายถึงอยู่ในทะเล
ทำไมอะพี่
เพราะถ้าอยู่ในวัดอะมันจะกลายเป็นสาธุ กูมีคำถามหนึ่งสาหร่ายเนี่ยสามารถอยู่ได้ที่ไหนอีกวะ
อยู่ไหนได้อีกวะพี่
อยู่บนหน้าคุณนี่ไง
อุ้ย เนี่ยเต็มหน้าเลยนะพี่
สาหร่ายสาหร่าย
เฮ้ยนี่ยืมสมัยมา
พี่ทิพย์สมัยมา เออพี่ทิพย์สมัยจ๊ะกินสาหร่ายของผมไหมผมให้ทั้งสาหร่ายและดวงใจดวงน้อยๆ
กินของผมดีกว่าครับ มีสองอันแน่นะแบ่งกันกินคนละอันดีกว่าครับ
กินของผมดีกว่า
อร่อย โนอาส่งสาหร่ายมาเดี๋ยวนี้นะ สาหร่ายนี้เป็นของฉัน
ไม่ ถ้าพี่ทิพย์อยากได้อะก็เข้ามาแย่งเองดิ
ไม่ว่าวัยไหนก็มีความทรงจำจาก Koriko สาหร่ายวัยเด็กเหมือนกัน
ดูดิพี่ทิพย์สมัยจะกินหมดอยู่แล้วเนี่ย
หมดแล้วก็ไม่เป็นไร หาซื้อง่ายๆ ได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นและแม็กมาร์ท